เรื่องที่สี่ทำงานกะดึกอยู่ดีๆ มีก้อนหินขนาดใหญ่ปาเข้ามาในออฟฟิศ งงเลย เพราะแถวนั้นเป็นเขตอุตสาหกรรม ตอนนั้นก็เที่ยงคืนแล้วไม่มีใครเขาเปิดทำการกัน โทรแจ้งรปภแล้วก็รีบกลับบ้าน ระหว่างทางเริ่มหลอน วิ่งไปขึ้นรถ สตาร์ทเครื่องบอกรถแทบไม่ทัน ขับไปได้สักพัก เอ๊ะ ทำไมรถไม่ล็อก เช็คเบาะหลัง ไม่มีใคร โทรนัดเพื่อนไปดื่ม พอขี่จักรยานไป ได้ยินเสียงคนขี่ตามหลังมา พอเขาแซงขึ้นไป เขายิ้มให้ เป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุกสุดๆ แล้วก็สังเกตเห็นว่าเขาขี่จักรยานแม่ รีบปั่นกลับบ้าน ปรากฏว่าจักรยานแม่หายไปจริงๆ แถมประตูรถด้านหลังคนขับก็เปิดอยู่ เรื่องสุดท้ายทำงานรักษาความปลอดภัยในแคมป์ ตอนกลางคืนจะเงียบมาก ก็เลยเอา PlayStation ทู ไปเล่นแก้เซ็ง มีรุ่นพี่ที่กำลังจะลาออก บอกว่าตรงตู้โทรศัพท์สาธารณะหน้าป้อมยาม จะมีคนโทรมาตอนตีสี่สิบเจ็ดทุกคืน แต่โทรมาแค่ครั้งเดียว แกคิดว่าเป็นระบบอัตโนมัติเฉยๆ ไม่เคยรับสาย พอทำงานไปได้สักพักก็เริ่มชิน กลางหน้าร้อนก็ปิดหน้าต่างเล่นเกมไปตามปกติ พอเข้าช่วงกลางเดือนสิงหาคม ก็เริ่มเปิดหน้าต่าง แล้วก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังตอนตีสี่สิบเจ็ดจริงๆ เสียงมันเหมือนโทรศัพท์อยู่ในน้ำ เลยตัดสินใจว่าจะลองรับสายดู ตั้งนาฬิกาปลุก พอถึงเวลาเดินไปรอหน้าตู้พอสายดังก็รีบรับ แต่ไม่มีเสียงอะไรเลย เหมือนมีคนถือสายอยู่แต่ไม่พูด เลยพูดฮัลโหลไปหลายครั้งแล้วก็วางสาย ทำแบบนี้อยู่เป็นอาทิตย์ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เลยเลิกสนใจไป พอเข้าช่วงต้นเดือนตุลาคม ก็ตัดสินใจลองรับสายอีกครั้ง คราวนี้พูดฮัลโหลซ้ำๆ แล้วก็ได้ยินเสียงคนหายใจแรงๆ เหมือนขู่ แล้วก็มีเสียงแหบพร่าเหมือนคนอมกรวดพูดชื่อเราออกมา ชื่อจริงนามสกุลเป็นเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ขนลุกซู่ รีบวางสาย แล้วกด หกสิบเก้า โทรกลับ ปลายทางมาจากรัฐแคลิฟอร์เนีย แต่เราอยู่ในรัฐอินเดียนา ใครเคยเจอเรื่องแปลกๆ กว่านี้อีกไหม ลองมาแชร์กันหน่อย ถ้าชอบเรื่องผีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องผมไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนๆ ที่จะเอามาเล่าให้ฟังอีก ของมันมีอยู่ แค่เราจะเห็นหรือไม่เห็นเท่านั้นเอง